ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะชาว ยูทูบ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ที่เคารพรักเนาะพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนเนาะมื้อนี้ก็ ถือโอกาสได้ออกมาเล่น เบิ่งหม่องเพิ่น ก่อสร้างเฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง อ่าเดือนหนึ่งมั้งบ่ได้มาปานถือกักตัวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาได้มาเบิ่งเพิ่นก็เฮ็ดอย่างรวดเร็วแต่กี้เฮาได้มาเบิ่งหั่นเพิ่นกำลังเฮ็ด ต่อหม้อเนาะโอ้ เฮ็ดเร็วขนาดพี่น้องทางพุ่นห้องน้ำเนาะ นี่ก็ทำงานโอต่อว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ขึ้นชั้นสองแล้วพี่น้อง เอาคอยเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเฮา อันนี้คืออาคารพี่น้อง อาคารต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะ เพิ่นกำลังสร้างสถานที่ท่องเที่ยว อ่าของตำบลคำแก้วเนาะ บ้านดอนเสียดเนาะพี่น้องอืม อ่างน้ำหนองบ่อองเนาะเพิ่นก็สิมีแพมีน้ำหมองเล่นโอ้ เว้นใกล้สิตกดินพอดีออกมาส้มเพิ่น เออมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด โอ้เฮ็ดเร็วคักพี่น้อง บ่ได้ลงมาเดือนหนึงนี่ละมั้ง เนาะ เอาขอบคุณผู้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะทุกกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะ อืมคันอยากเบิ่งทุกคลิปของ เพจอีสานดั้มซิ่งกะ พิมพ์คำว่าเพจอีสานดั้มซิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะได้เบิ่งเมื่อทุกคลิป ได้เบิ่งหมดทุกคลิปเนาะพี่น้อง โอ้ ปวด ทางล่างมี ตั้งเทพื้นตั้งตุ๊กตา สั้นสองแล้วก็สีสั้นสามเนาะพี่น้อง เอานับคอยเบิ่งทางไกลๆเพิ่นอีก ทั้งพี่กับห้องน้ำพี่น้อง อ่าห้องน้ำอีกหลังหนึ่ง โอ้ใส่มาอยู่ข้าวไปหน่อยๆนี่ หนาตึบเอารถ หมารอดได้บ่น้อยนี่เนาะ ไปส่องเบิ่งในเครื่องยังน้อยพี่น้องเนาะ ขาสั่นเลย
มันไปหลายคนเอาอะไรทางคุณขึ้นก่อน ยังอยากขึ้นมาอีกเล็กน้อย หามาสี่แล้ว
โอ้ปูแผ่นพื้น โอ้น้ำแกงกำลังขึ้นตัวนี้เนาะ มีผู้ขึ้นมานอนชมวิวทั้งนี้อยู่บ่ยังพื้นนี่คือคักเลยนี่
ขึ้นมาได้ผม
<laughs>
ยุงว่ากันผมขึ้นมา
บ่ มียุงอยู่ว่าลมบ่วือวือบ่นี่
ขึ้นหอดสองทุ่มครับอยู่นี่เฮ็ดโอ
เออยังมียุงอยู่ติขนาดสูงๆนี่ก็ได้
ทั้งเดียวไว้เอ็มเอา ทั้งเดียวอันนี้มันอยู่ได้เดียว
โอ้ แต่เว้นสิ รับขอบฟ้าเหลี่ยมมองๆเลยไว้ เพิ่นกำลังสร้างพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ของบ้านดอนเสียดโอ้ มาเบิง พระอาทิตย์ตกดิน ปีฝ่าฝนก็สิตกเนาะพี่น้องขนาดเพิ่นมือเฮ็ดมือบ่เนาะ มือฝนตกก็บ่ได้เฮ็ด อืมเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยสิสวยงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปมาเนี่ย
เอาทางพุ่นก็แม่น ห้องน้ำเหมือนกันพี่น้องนั่นมันถึงร้านค้า อ่าเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นอ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ งามคักงามแน่แต่พระอาทิตย์ตกดิน ไปไปเบิ่งหม่อง ร้านขายของเขา โอ้เฮ็ดได้เร็วครับพี่น้อง อ่าจุดนี้คืออีกห้องน้ำอีกหลังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำไว้แต่ต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือ ผู้ขึ้นมาร้านอาหารมาซื้อน้ำอย่างน้ำกินมาสั่น เออเขตที่เป็นตะเกียงนี่ท่านท่านในมุ่งนี่คือ ร้านอาหารว่าสั่น อ่า ทางเพิ่นก็ยังทำงานอยู่ อ่ามื้อนี้ฝนบ่ตกตอนเย็นเนาะตอนแลง อ่าทำงานได้เฮ็ดอู่ต่อว่าซั่น โอ้เฮ็ดได้เร็วพี่น้อง เร็วเติบอยู่ บ่ได้ลงมาบ่ กี่มื้อเนาะ อ่า ทั้งพุ่นก็ได้พี่น้อง อาคารต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง เฮ็ดได้เร็วครับขึ้นชั้นสองชั้นสามแล้ว โอ้เฮ็ดได้งามพี่น้อง อ่าคอยเบิ่งใกล้ๆกันหน่อยเฮางาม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  <laughs> อ้าวเก็บของ มืดแล้ว <laughs> อุ้ยเด็กนี่แต่ อันบักใหญ่ มาคำหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังคาว่าท่านล้านค่า อ่าจักคู่หานี่จักห้องนี่ สิบกว่าห้องพุ่นละเนาะพี่น้องพุ่นอีกโค้งหนึ่งกำลังขึ้น เออทางเพิ่นก็ขมักเขม้นนำ โอ้ต่อเสียมเสา อ่ะเว้นรับขอบฟ้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลี้ยวนี่คือสีงามคักอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแล้วเสร็จก็สิ เพิ่นเฮ็ดเป็นขั้นตอนเรื่อยๆเดี๋ยวก็สิเฮ็ดถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ อ่า สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆว่าสิงามส่ำใดเป็นแต่มาเที่ยวบ่ <laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยวมันต้องเป็นตาเที่ยวเด้เนาะจังเป็นตามา อ่าแต่ว่าผมว่าเนี่ยห่วย สิบ่คักอยู่ว่าปานนี้